เราไปเห็นเมนูนี้จากช่องฝรั่งมาค่ะ เขาสอนวิธีการทำช็อกโกแลตมูสโปรตีนสูงจากไข่ต้มค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนจะไม่เข้ากันใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเข้ากันนะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ไข่ต้มสองฟองจ้า ตามด้วยนมโอ๊ตรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงโกโก้ค่ะนำไข่ต้มสองฟองไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ ใส่ผงโกโก้สองช้อนโต๊ะนะคะสำหรับนมนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ส่วนความหวานนะคะ ก็กะเอาตามใจชอบเลยค่ะ เนื่องจากไข่ต้มแต่ละบ้านก็ไม่เท่ากันเนาะ ถ้าเกิดว่าปั่นไปแล้วมันเหลวเกินไปก็เติมไข่ต้มได้อีกค่ะ แต่ถ้ามันแห้งเกินไปก็เติมนมได้ค่ะ ตอนที่ปั่นเสร็จใหม่ๆ กินไข่ต้มตีขึ้นจมูกเลยค่ะ แอบคิดในใจแล้วว่ามันต้องกินไม่ได้แน่นอน แต่แนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ อย่างน้อยสี่ชั่วโมง แต่ในคลิปเนี่ยเราแช่แค่หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าหิวมาก ดังนั้นนะคะ เนื้อมันเลยยังไม่ค่อยเซ็ตตัวเท่าไหร่ค่ะ แต่มันก็ดูดีอยู่นะว่าไป ที่สำคัญหลังแช่เสร็จนะคะกลิ่นไข่ต้มหายไปเลยค่ะ มันแทบจะเป็นของหวานชนิดนึงแล้วค่ะ แทบจะไม่ใช่ไข่ต้มแล้ว ไปลองทำดูนะ